สวัสดีครับ พี่จอร์จครับ วันนี้มีงานกล่องครับ Lenovo Ideapad Slim 3 ซีรีส์ของมันก็จะเป็น 15IRH8 มาพร้อมกับ CPU Intel Gen 13 สภาพกล่องก็เป็นตามนี้ไงเรียกว่างานกล่อง มีกระเป๋าด้วยเดี๋ยวให้เราดูกระเป๋าก่อน ดูเสร็จจะได้เอาลงจากโต๊ะ ไม่งั้นไม่ไหวโต๊ะพี่จอร์จเล็ก สภาพประมาณ 90% ครับ ใช้งานไปบ้างแล้วเล็กน้อยครับ ตัวกระเป๋าฮะ แต่ตัวเครื่องนี่ กริบเลยครับ 99% หน้าจอนี่ติดฟิล์มด้วย ตระกูล Slim 3เนี่ยมันก็จะเป็นแบบใช้ในองค์กรขนาดกลาง หรือไม่ก็ นักศึกษามหาวิทยาลัย ทำรายงาน T4 Presentation ส่งอาจารย์ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตัดต่อ TikTok CapCut ใช้งานได้หมด มาพร้อมกับขนาดจอ 15.6 นิ้วก็จะเห็นในมุมมอง 16:9 Y ดูรอบๆก่อน ดูรอบๆให้ใจชื้นก่อน กริบกริบครับกริบกริบ ตัวนี้ยังมีประกันประมาณ 11 เดือนครับ อันดับแรกเจอกับอะแดปเตอร์ แต่ ดูความใหม่ของมันตัวกระดาษยังหุ้มอยู่เลยแต่ ถนอมกันหน่อยงานกล่อง กล่องไว้นี่ก่อน ตืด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 แกะกล่องเรียบร้อยมาวางที่โต๊ะสวยงาม ยกมาดูใกล้ๆก่อน ใครเคยใช้พวกตระกูล Lenovo ก็จะคุ้นเคยว่ามันจะเป็น Slim 3 Slim 5 Slim 5 นี่ก็ระดับบนหน่อย ราคาก็จะสูงขึ้นหน่อย พวกองค์กรขนาดใหญ่ขนาดกลางไปทางใหญ่นะใช้ แต่ Slim 3 นี่ก็เป็นองค์กรขนาดกลาง นักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโททำรายงานนะแต่หรือว่าทำพวก Presentation ตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยก็ตัวนี้เอาอยู่หมดครับ สภาพดีครับ ขนแมวนี่ไม่มีเลยหมายพอดีพี่จอร์ดได้มาแถวปิ่นเกล้า <laughs> ไปเอามา ดูเด็ความใหม่ของมันไอตัวกระดาษรองหน้าจอยังอยู่เด็ ใหม่ขนาดไหน ก็เรียกว่าเป็นจ่ายในราคาสินค้ามือสองได้มาตรฐานมือหนึ่งพอดีสภาพจอเนี่ยดูจากในการอัดอาจจะไม่ชัด แต่จริงๆแล้วตัวจริงโหสวยมากครับ นวลนวลตา IPS Touchpad เป็นไมล่าลื่นๆ มี numpad พวกสายบัญชีนะคนชอบกดตัวเลขอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบกัน Sticker Intel อะไรอยู่ครบ คีย์บอร์ดยังไม่มีคราบมัน ถ้าใครมีประสบการณ์ใช้พวกโน้ตบุ๊กไปนานๆ จะสังเกตว่าใช้ไปนานๆ เครื่องโน้ตบุ๊กเก่าๆเนี่ยมันจะขึ้นคราบมันนี่ยังแบบ ด้านๆอยู่เลยใหม่ๆ CPU ของซีรีส์นี้ก็เป็น Intel 13 Gen นะครับ รหัส H H ในวงการก็จะรู้ว่า H นี่คือมันจะทำงานแรงๆเลย แม้ว่า Run จากแบตเตอรี่ก็ตามนะสเปคแรงคือบางงานบางอย่างไม่ต้อง need การ์ดจอเลย เล่นเกมขนาดกลางขนาดสูงเนี่ย ปึกๆ แน่นๆ มาพร้อมกับซีรีส์มี i5 13420H แล้วก็ i7 13620H คือ i5 ตัวเริ่มต้นเนี่ย ออกห้างใหม่ๆ ออกร้านนี่ก็ 22,900 อะไรประมาณนี้ครับแต่พี่จอร์จวันนี้ก็มาขายแค่ ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ 8 core 12 thread แรงๆ เลย จะเป็น run พวก VMware หรือไม่ก็ ตัดต่อ layer เยอะเนี่ยสบาย กราฟิกก็จะเป็น Intel UHD Graphic ใครจะมองว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้ แต่ว่าพวก Intel UHD Graphic รุ่นหลังๆเนี่ยเรียกว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพมากครับพี่จอร์จรับประกันเพราะว่า พี่จอร์จใช้ตระกูลพวกเนี้ยตัดต่อพวก Premiere Pro อะไรเงี้ยสบายพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์CapCut ตัดต่องาน present นักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยสบายเอาอยู่หมด มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home Single License ติดมากับเครื่องด้วยพร้อม Sticker ใต้เครื่อง หรือในวงการก็จะเรียกว่าเป็นแบบฝังบอร์ด Windows ฝังบอร์ดนะต่อเลยครับต่อเลย ดู PORT เชื่อมต่อจอนอกเด็กรุ่นใหม่อ่ะเนิร์ดอยู่ที่ทำงานอะไรเงี้ย มีจอ external แล้วก็โน้ตบุ๊กวางแล้วก็ต่อสายแบบเท่ๆ มันจะต่อ จอนอกผ่าน HDMI โดยตรง อีกอันนึงก็เป็นผ่าน USB 3.2 น้องๆก็ต้องไปหาพวกสายแปลง USB-C to HDMI ดูตาม SPEC นะครับ Support 3 จอก็คือรวมจอของโน้ตบุ๊กด้วยกับจอนอก 2 จอ ถ้าเป็น HDMI เนี่ยจะออกที่ 4K น้องๆดูที่ PDF ด้านขวามือนะครับ 30 Hz ถ้าเป็น USB-C Support ที่ 4K 60 Hz ก็เหลือๆครับ แรงๆ จริงๆ พี่จอร์จว่าแค่ระดับ Full HD พี่จอร์จก็ใช้งานเนี่ยแหละ สายตัดต่อหนังดูหลายๆวิดีโอ หรือพวกสาย trader ดูหลายๆจออะไรเงี้ย ต่อไป Memory หรือที่เรียกกันว่า RAM ตัวนี้เป็น 16 GB Solder Memory ความหมายก็คือแบบฝังบอร์ดอะที่เราชอบพูดกัน อัปเกรดไม่ได้นะครับ เพราะรุ่นใหม่ๆนี่เขาจะทำมา feel เหมือน Mac อะฮะ คือมันจะติดกับบอร์ด ข้อดีคือเสถียรภาพสูง แล้วก็เป็นแบบ LPDDR5 4800 ด้วย คือประหยัดพลังงานไป Storage น้องๆดู PDF ด้านบนขวานะครับ support ได้สูงสุด1 TB แต่ตัวนี้ที่ติดมากับเครื่องนี้จะเป็น 512 GB ครับ PCI Express 4.0 คูณ 4 ก็คือตัวล่าสุดเลย เป็นแบบตัวสั้น 2242 ถ้าแบบตัวยาวเป็น 2280 รุ่นใหม่ๆ มันก็จะเหมือนกับพยายามประหยัดพื้นที่อะครับน้อง Support SD Card Reader เดี๋ยวพี่จอย้อนไปดูด้านบน น้องๆดู PDF มันจะเป็นด้านขวาของเครื่องหมายเลข1ครับ SD Card Reader ขนาดมาตรฐาน ลำโพงให้มาข้างละ 1.5 วัตต์ คูณ 2 ก็คือ 2 ข้าง ก็เป็น 3 วัตต์นะครับ เป็น Dolby Audio ด้วย ไมโครโฟนเป็นแบบ Dual Micro Array คือ 2 ไมค์ กล้องหน้าตัวนี้ Support Full HD เลย 1080p ทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่ง จะประชุมซูมหรือ ทำอาจารย์ทำงานสอนอะไรเนี่ยก็แบบบอกเลยโคตรชัด คือสมัยเนี้ยถ้าไม่ใช่ Full HD ถือว่าหยาบแล้วแบบงานหยาบมากๆเลย เพราะว่าจอกล้องอะไรสมัยนี้มันก็เหมือนกับ shift เข้าไป 2K 4K อะไรกันหมดละ แต่ตัวนี้ก็คือ Full HD ใน range ของ Lenovo Slim 3 ก็ถือว่าให้มาคุ้มค่ามาก มาดู BATTERY ครับ BATTERY ไซส์ SPEC ของมันจะเป็น 47 วัตต์ hour support ชาร์จไวหรือว่า Rapid Charge คือเสียบไฟชาร์จประมาณ 15 นาทีเนี่ยอยู่ได้ 2 ชั่วโมง ก็ถือว่าเพียงพอนะ ตัว benchmark ที่เขาทดลองเรื่อง BATTERY เนี่ย ถ้าเปิดไฟหนัง 1080 ที่ความสว่าง 150 nit ก็คือครึ่งหนึ่งอะครับ เพราะว่าความสว่างสุดมันจะประมาณ 300 nit อยู่ได้ประมาณ 12 ชั่วโมง แต่พี่ชอยว่าระดับความเป็นโน้ตเราต้องนี้ เสียบปลั๊กไฟอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันต้องทำงานแรงๆนะ คือจะไป run จากแบตเป็นครึ่งวันมันก็ใช้ที่อะนะ ก็เดี๋ยวนี้เราไปตามพวกโรงเรียนที่ทำงานอะไรก็มีปลั๊กไฟหมดละ นะอย่างพี่จอยว่าสัก 3-4 ชั่วโมงก็โอเคแล้ว Power Adapter ตัวนี้ให้มา 65 วัตต์ ก็เป็นไซส์มาตรฐานครับ SPEC จอภาพเป็น 15.6 นิ้ว Full HD อัตราส่วน 16:9 ความสว่าง 300 nit ตัวคีย์บอร์ดเนี่ย 6 row 6 row ก็คือ 6 แถว 1 2 3 4 5 6 6 row ไม่ใช่ 6 กิโลกรัมนะ row ที่แปลว่าแถว เป็นคีย์บอร์ดไทยอังกฤษพื้นฐานครับ backlight คีย์บอร์ดด้วย มีไฟในตัวด้วย แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันจะเพิ่มหรือลดความสว่าง อันนี้ลด อันนี้เพิ่มความสว่างก็สามารถทำได้เลย ตัว Touchpad ถ้าเป็นตระกูลของ Slim 3 หรือ Slim 5 เนี่ยจะเป็น Buttonless Mylar แล้วก็จะลื่นๆ ก็เป็นวัสดุที่ยอดนิยมในการใช้งานครับ อย่างถ้าเป็นตัวบนๆจะเป็น glass จะเป็นกระจกอย่างเช่นพวก Yoga Yoga Pro Yoga อะไรเงี้ยจะเป็นกระจกก็คือลื่นๆเลย น้ำหนักตรงนี้ที่ 1.62 กิโลกรัมครับ อย่างถ้าในลักษณะของจอวายเนี่ยพี่จอร์ดว่าถ้าไม่เกิน 2 กิโลเนี่ยพี่จอร์ดว่าเบา เพราะว่าเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราไม่ได้หิ้วตลอดหรอกนะอย่างเดินทาง เวลาขึ้นรถไฟฟ้าเราก็นั่งบ้าง หรือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไว้ในกล่องหลังบ้าง 1.62 กิโลกรัมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ Case color จะเป็น Arctic Grey ก็เป็นยอดนิยมครับอย่างได้ มันจะมีแบบที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยก็มันบางทีก็ดูแล้วแบบ <laughs> ภาษาแบบลิเคไปหน่อย Case Material หรือว่าวัสดุเนี่ยมันก็จะเป็น PC ABS ทั้งบนและล่าง ABS ก็คือพลาสติกแหละ แต่ว่าเป็นพลาสติกในเกรดพวกอุตสาหกรรมก็ค่อนข้างแข็งแรง ตัวนี้ Support Wi-Fi 6 ครับ 802.11 AX สบายใจได้ เราไปสถานที่ไหน ๆ ที่ทันสมัยเนี่ย รับรองตัวนี้ Support ต่อ Wi-Fi ได้แน่นอนครับ พอเชื่อมต่อก็ที่เกริ่นไปตอนแรกครับ ตรงนี้จะมี USB C 1 รูก็คือเสียบชาร์จ เสียบชาร์จได้ไหมเสียบชาร์จได้เขาเขียนว่า power delivery แล้วก็ ต่อออกจอนอกได้ก็ไปใช้หัวแปลง แล้วก็ USB 3.2 Type A Gen 1 2 ตัวพื้นฐานนะครับ เพราะสมัยนี้ก็ตัว 2 ตัวก็ถือว่าเพียงพอละ มันจะทำให้โน้ตบุ๊กมันดูโฉบโฉบ modern แล้วก็เราก็ไปซื้อพวกหัวต่อตัว hub USB hub ขยายเอาเวลาแต่ที่บ้านใครจะมีเครื่องปริ้นเครื่องอะไรเสียบเยอะเนี่ย ก็ไปซื้อพวกตัวสายต่อเอา แจ็คหูฟัง card reader อย่างที่บอกไปครับ Power connector พี่จอร์จว่าตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับ รุ่น First Jobber หรือว่านักศึกษามหาวิทยาลัยปริญญาตรีปริญญาโทอะไรเงี้ยก็ ทำ thesis รายงานส่งอาจารย์ประชุมออนไลน์ หรือพ่อค้าแม่ค้าทำ TikTok ตัดต่อเบื้องต้นเนี่ยมันเอาอยู่เพราะว่า CPU มันค่อนข้างแรง อ่ะ Gen 13 แล้วก็มาพร้อมกับ Intel UHD Graphics อย่างที่พี่จอร์ดว่าไปตั้งแต่ตอนแรกครับ Intel UHD Graphics รุ่นหลังๆเนี่ยก็คือ งานตัดต่อถ้าไม่ได้ layer เวอร์วังอะไรมันเอาอยู่หมดครับ สบายใจได้เดี๋ยวเราดู body รอบๆกันอีกทีหนึ่งก่อนจาก ดูใกล้ๆครับ ใกล้ๆbody Arctic Grey นิ่งๆ ต้องบอกว่านิ่งๆครับ คือถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชัน Flip to Start หมายถึงว่า สมมุติเราปิดเครื่องอยู่ แล้วเราเปิดฝาเครื่องปุ๊บ มันจะ auto boot เครื่องให้เลย นี่ก็ USB 3.2 Type A HDMI USB-C พื้นฐานครับ แล้วก็ power ปุ่ม คือถ้าเป็น Slim 3 เนี่ย พวกจุดชาร์จเนี่ยมันจะเป็นรูๆอยู่ยังไม่เป็น USB-C แต่ตัวนี้ก็ support USB-C นะ ถ้าใครมีอะแดปเตอร์ USB-C ก็มาใส่ได้เลย Card reader ใครไปถ่ายรูปเอาเมมจากกล้องมาใส่ก็เปิดดูภาพได้เลย แล้วก็มี USB-C Type A อยู่ทางขวา ประมาณนี้ครับ <laughs> ประมาณนี้ พี่จอร์ดฝากด้วย พี่จอร์ดฝากด้วยหมื่นต้นๆครับนะราคาก็ดูที่คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ